สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้ผ่านมาตามถนนสาย สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดครับนี่ฮะ บริเวณบ้านเล็กบ้านหางเหยครับตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ฮะ พบตลาด ขายผลผลิตจากป่าครับ จากป่าจากชาวบ้านน่าสนใจครับ ตอนนี้หน้าฝนครับหลักๆก็คือ จะเป็นเห็ดครับ ที่น่าทึ่งก็คือ เห็ดบางชนิดครับ ไม่ถึงกิโลราคาเป็นหลักร้อยครับนี่ฮะไปดูกันเลยครับนี่ฮะ นี่ก็เป็น ก็จะมีหลายอย่างครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้เป็นผ่าแดงครับแล้วก็จะเป็นขนุน
อันนี้
ขนุนพันธุ์หยังแม่นี่
ถนนนั่นท่านนั่นมันหมุนหนังแหละ
ขนุนหนังครับนี่ฮะปลูกปลูกเองเนาะครับเนาะ
เออ
นี่โตไปลูกละเท่าใดนอนนี่นอ
ร้อยนึงเท่านั้น
อ๋อลูกละร้อย
แต่กัน ตั้งใจรถไถว่าเดี๋ยวเต็มมาข้ามไปเลย
อ๋อว่าเต็มราคากันสนใจกับรถได้วะที่
สนใจรถได้
อ๋อครับโอ้โหน่าสนใจครับนี่ครับขนุนหนังแล้วก็จะ
ตาที่ตีบัวบางไงก็
อ๋อบัวใหญ่นี่ครับตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันครับ
จันหอม
นี่ครับลูกจันทร์ครับ
จันหอมบาทสิบบาท
ลูกจันหอมครับ นี่ฮะจานละสิบบาทครับโอ้โห
บาทสิบบาท
นี่ครับ จากต้นเองเลยว่า
ต้นเอง
เออจากต้นเองครับนี่ฮะ
ต้นม่วงต้นเองหน้ามาต้นเอง
นี่ฮะอันนี้เป็นมะม่วงเป็นมะม่วงพื้นเมืองครับตัวนี้ก็เป็น เป็นมะขามเปียกครับนี่ฮะ สับปะรดอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับนี่ก็เป็นบวบครับนี่ฮะ บวบโอ้โหมะม่วง
ของมันนอกเขาเนี่ยมาทราบรู้แต่มัน
มะม่วงสามฤดูครับตัวนี้ครับโชคอนันต์ครับถั่วแขกครับ
ยาอะไรอยู่สิยา
โอ้โหน้ำเต้าครับ โอ้โหนี่ครับนี่ฮะ
หอมหอม
หลากหลายครับนี่นี่ครับร้าน
หอมหอม
นี่ครับเลย หอมหอมอีหลีครับ
การหอมแซ่บหวานห่วานหอม
นี แม่ค้าใจดีครับไข่เลย สี่ถาดนี่ ไพ่เซ่นะครับยี่สิบบาทครับนานเรียบร้อยหาซื้อใส่ได้ตัวที่ปลูกตัวที่ได้กินเนาะ
โอ้ย
เฮ้ย นี่ครับมาทางร้านนี่ครับกำลังวุ่นวายอยู่กับการทอนเงินครับตอนนี้ขายดับขายดีครับวันนี้
เออขายดีขายดี
ครับดีขายดีร้านนี้เป็นเห็ดครับ
ขายขายดีจ้าเด้อเฮ็ดเด้อ
นี่เป็นเห็ดครับอันนี้เห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดตะไคร้จ้ะเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
อันนี้เห็ดไข่ ถามกันอยู่เลยว่าเห็ดไผ่เห็ดไผ่ว่ามันได้ครับเห็ดไข่
โอ้ จ้ะเฮ็ดไข่
ซื้อเห็ดครับเห็ดไข่ตัวนี้มันคุณลักษณะเด่นของเขาก็คือ
เฮ็ดไข่
เขาจะมีกลิ่นหอมเนาะใช่
หอมอันนี้จานละร้อยก็สองไก่ร้อยจานไหนสองร้อยสองร้อย
จานละสองร้อยครับนี่ครับ
นี่ตูมมันนี่ตูม
โอ้ดอกตูมจานละสองร้อยว่างลงซะก่อนแล้วนับให้ผมเบิ่งดูไอ้สิได้ประมาณจักดอก
ดอกบานร้อยนึง จ้ะ เฮ็ดดอกก็ดีสี่ห้า
บางที่ก็หมดอยู่ดอก
หกเจ็ดแปดเก้า
เออครับ
ร้อยแปดสิบก็ขาย
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกดอก
เออประมาณสิบกว่าดอกครับสองร้อยครับดอกตูมครับนี่ครับนี่ครับ
เจ็ดดอก เจ็ดดอกมันตูมตูม
แต่ว่ากับบ่แม่นราคานี่สิยืน
ไปกันรถได้
นิ่งอยู่หมดเมื่อกับอยากได้อีหลีกับต่อรองกันได้เนาะครับเนาะนี่ครับนี่ครับนี่ก็มีเห็ดเห็ดปวกเห็ดโคนครับนี่ครับเห็ดหมากครับ
รถได้
นี่ครับ นี่ตัวนี้เป็นเป็นร้านเห็ดครับ
คุณแม่ไหนพอ
นี่ครับส่วนใหญ่ร้านเห็ดนี่เป็นเป็นเห็ดไข่เหรอครับ นี่ครับนี่นี่ก็จะเป็นดอกบานจักหน่อยนึง นี่จานละเท่าไหร่ล่ะครับ
จานละร้อย
อ๋อนี่จานละร้อยครับจานละร้อยจานนี้ตกไปหกดอกหกเจ็ดดอกดอกน้อยกับเจ็ดดอกดอกบานกาประมาณหกเจ็ดดอกครับ นี่ครับ ตัวนี้เห็ดน้ำหมากครับเห็ดน้ำหมากน้ำหมากในจานละเท่าไหร่นี่ จานละห้าสิบบาทครับราคาย่อมลงมาหน่อยนึงเนาะครับเนาะครับ มันแวะมา อุดหนุนครับนี่ครับ นี่ครับมีฮอดเห็ดปวกครับไปแล้วครับเห็ดปวกครับ หุ่นเห็ดปวกขายใหญ่ๆครับนี่นี่ครับ นี่เห็ดปวกครับเอาไปทางไหนล่ะครับเห็ดปวกนี่
อาจจะขอเพิ่นมาเอาค่ะ
โอ้ย ครับน่าสิแพงแพงที่สุดหรือว่าใกล้เคียงครับ กับเห็ดเห็ดปวกครับ
อันนั้นสองร้อย
เออนี่สองร้อยครับนี่สองร้อยเบิ้งครับเบิ้งเอาครับสองร้อยนับนับเป็นดอกขายได้เลยครับนี่สิบกว่าดอกนี่สิบดอกแล้วทั้งดอกทั้งใหญ่ครับสองร้อยครับ ด้านนี้มันก็จะมีพวกน้ำเต้าพวกแตงจริง ของป่าของสวนครับเก็บมาจากจากหลังบ้านจากของเห็ด เห็ดตัวหนึ่งแต่หายากเหมือนกันครับเห็ดเพาะครับเห็ดเพาะกลมๆนี่แหละครับอะไรเท่าไหร่ล่ะไอ้แท้นี่ห้าสิบครับห้าสิบเบิ้งเบิ้งแล้วนี่สิตกสิตก สิตกดอกละสามบาทครับ <laughs> อันนี้ราคาดีกว่าหมูโอ้แต่ว่าสิหายาก
หายาก
โอ้สุดยอดครับผม